อยู่ที่นี่ก็คือ หอเนนวัดเกตุมดีนะครับสมุทรสาครนี้ก็จะมาคุยเรื่อง ทราบว่า พบตะกรุดของหลวงปู่สุดวัดกาหลงครับท่านที่ว่าโด่งดังไปทั่วโลก เดี๋ยวเรามาชมกันแบบใกล้ชิดนะครับว่า
ผมเสือนี้ก็ออกที่วัดกาหลงนะ เพราะว่าอาจารย์หลอง ตอนนั้นมาเป็นเจ้าวาด อยู่ที่วัดกาหลง ก็ รู้สึกว่าจะออกปี 2551 พุทธาภิเษก ชุดใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้ว ตอนนี้ออกทีแรกๆเลยเนี่ย ท่านออกตัวละ100ที่วัดนะ แต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้ว นี่ก็ของเจ้าตะกรุดก็เหมือนกัน ก็มีอยู่ตัว
ของพี่อ้วนนะ
ใช่ครับ
พี่อ้วนมีของหลวงปู่สุดเยอะนะสายนี้เลย
มัน คล้ายๆ คือถ้าดูลักษณะจริงๆแล้วมันจะคล้ายของหลวงปู่แย้ม
แท็ก คล้ายของหลวงปู่แย้มวัดตะเคียน
ครับผม
นนทบุรี
ครับคล้ายกัน
นะครับ
แต่นี่ว่าสัญลักษณ์ผมจะบอกให้ก็ได้ ของที่ออกกาหลงเนี่ยคือมียัน ตั้งแต่จมูกเสือไปยันปลายหาง
มียันตั้งแต่จมูกเสือจนถึงปลายหาง
ครับผม ให้สังเกตดูง่ายๆ
ครับแต่ของหลวงปู่
แล้วก็ยันใต้ท้องไปยัน สุดตัว
อ๋อข้อสังเกต
แต่ถ้าของปู่แย้มจะไม่มียันข้างบน
อื
จะมียันอยู่ด้านข้าง
ม
นี่คือ
อืม
บางคนเห็นปุ๊บจะบอกว่าของหลวงปู่แย้ม
อืมอันนี้เนื้ออะไรครับพี่
ลักษณะเดียวกัน เนื้อนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทองแดงหรือว่าจะเป็นอะไร เพราะว่าเขาลมดำมา
อ๋อพี่อ้วนทราบไหม
ไม่
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเนื้ออะไร
อืม ครับ พุทธคุณด้านไหนครับพี่
พุทธคุณก็น่าจะอยู่
แคล้วคลาด
ด้านอยู่ยงคงกระพัน
อยู่ยงคงกระพันนะครับ
ครับผม
เรียกว่าก็ยังเป็นรุ่นลูกศิษย์หลวงปู่สุด
ลูกศิษย์ครับ ลูกศิษย์
แต่ก็ยังหายากอยู่
ก็หายาก
โอ้
มันมาหายากเมื่อ 2-3 ปี 2 ปีที่ผ่าน 2-3 ปีที่ผ่าน
หลังจากมีประสบการณ์เป็นข่าว
ใช่ครับ เขาก็
ขนาดของหลวงปู่แย้มก็หายากนะครับตอนนี้
ชน ของผู้แย้มก็หายากแล้ว ถ้าของผู้แย้มนี่เขาจะเล่นกันรุ่นอะไรนะ รุ่นปืนแตก
ปืนแตก
ทุกคนอาจจะได้ยินทองเหลืองรุ่นปืนแตก
ทองเหลือง อันนี้ก็รุ่นอะไรครับพี่
อันนี้ไม่เรียกรุ่นนะ
หลวงของ
เพราะว่าทำมารุ่นเดียวครั้งเดียว
ไม่รุ่น ครั้งเดียวครั้งเดียว ของหลวงปู่ของ
ของจ้าหลอง
จันหลองนะครับลูก
ครับผมที่ออกที่วัดกาหลง
น้าชายของอาจารย์ชาตินะครับ
น้าชาย
ท่านผู้ชมได้ทราบว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ชาติถึงทราบเรื่องรายละเอียดมากมายก็ตรงนี้ครับ นะฮะ อันนี้สร้างประมาณกี่องค์ครับ
อันนี้ก็สร้างอยู่หลักพันนะครับ
หลักพันองค์นะครับ
หลักพัน
จากวัด100
ก็ตอนแรกๆ ปีแรกเลยเนี่ย
ครับ
ราคา100 บาท
ราคา 100ตอนนี้หาเช่าถ้าเจอดีประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม อย่างองค์เนี้ยผมเช่ามาเนี่ย เพราะว่ามันหาที่ไหนไม่ได้แล้วผมเช่ามาในราคา500
500 บาท
เพราะว่าคนที่ปล่อยเนี่ยเขาไม่รู้ว่าของวัดกาหลง
อ๋อถ้ารู้คงไม่ได้นะ
ก็คงไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วก็พอดีพวกเขาอยากได้ก็เลยให้พวกเขาไป
แบ่งกันไป
แบ่งกัน
ครับผม
เพราะว่าที่เขาปล่อยเนี่ยเขาไม่รู้
ไม่รู้นะครับ
ว่าเป็นของวัดกาหลง
ครับ
ใช้ยันตัวเดิม
อันนี้ก็บรรยากาศเซียนนะครับ <laughs> อาจารย์ชาติได้ เรียกว่าใจดีนะครับมาบอกวิธีดูเหรียญดูตะกรุด นะครับดูเสือเขาเรียกเสืออะไรครับพี่เสือเพ่น
อันนี้เสือเผ่นครับ
เสือเพ่นนะครับ
เสือเผ่น